สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับแม่หมอกันนะคะในคลิปแบบ Pick a Card นะคะคลิปนี้กันนะจ๊ะแม่หมอก็มีสำรับไพ่กองไพ่มาให้ทุกๆคนได้เลือกได้เล่นกันนะคะกับหัวข้อที่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะคะเราเนี่ยเหมาะกับคนแบบไหนกันแน่นะคะที่อยู่กับเราแล้วนะคะจะสามารถเข้ากันแล้วนำพาชีวิตกันไปได้ดีนะคะ เราก็จะลองมาส่องพลังงานของตัวเรากันเองนี่แหละจ้ะก็เหมือนเดิมนะคะให้ทุกๆคนเลือกไพ่ที่คิดว่าชอบมากที่สุดหรือดึงดูดสายตามากที่สุดได้เลยนะคะเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือนะคะเป็นกองที่1จ้า กองที่2และกองที่3ค่ะโอเคจะเลือกตามสำรับด้านบนก็ได้นะคะ มาถ้าพร้อมแล้วนะคะไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะสำรับแรกนะสำหรับน้องยูนิคอร์นมาดูกันเลยนะคะว่าน้องยูนิคอร์นจะตอบคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะคุณเหมาะกับคนแบบไหนนะคะอยู่กันแล้วจะพาให้นำพาชีวิตให้ ไปได้แบบตลอดอะไรแบบนี้เนาะพากันไปได้ดีอะไรเงี้ยค่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะแม่หมอว่าคุณน่าจะเหมาะกับคนที่โฟกัส โฟกัสเราให้ความสำคัญทางด้านของความรักมากๆเลยเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะที่ผ่านมานะคะอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในด้านของความรักอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่นึงจะอาจจะแบบว่าไม่เจอคนที่ใช่สักทีหรือว่าเริ่มต้นกี่ครั้งก็พังก็พังเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่เหมาะกับคุณเนี่ยนะคะน่าจะเป็นคนที่บูชาความรักแต่แบบว่าอาจจะไม่ต้องบูชาอะไรขนาดนั้นหรอกแต่แบบว่าขอแค่เป็นคนที่มั่นคงค่ะ มั่นคงทางด้านของจิตใจนะคะแล้วก็คิดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนรักเป็นหลักอะไรแบบนี้นะคือจริงๆอ่ะคนกองเนี่ยแม่หมอว่าคุณอาจจะไม่ต้องการอะไรมากมายนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง เป็นคนแบบไหนใดๆก็ตามแต่ที่สำคัญสำหรับคุณน่ะแม่หมอมองว่าน่าจะเป็นคนที่จริงจังในความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรให้ความสำคัญกับความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะนี่แหละคนแบบนี้นะคะจะเหมาะน่าจะเหมาะที่จะอยู่กับคุณแล้วก็จะนำพาให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะไปได้ยืดยาวมากกว่านี้นั่นเองค่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณค่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะป้ายสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะน้องกระต่ายเรามาดูกันสิว่าน้องกระต่ายนะคะวันนี้จะบอกอะไรกับเราบ้างนะ โอเคสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะแม่หมอมองว่าคุณน่าจะต้องเหมาะกับคนที่มีอะไรเหมือนกันคนกองนี้เป็นไปได้ว่าคุณนะคะจะเป็นคนที่เหมือนก็ออกแนวที่มีสไตล์ค่ะเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่เข้ากับคุณได้จะต้องเป็นคนในแบบเดียวกันที่แบบว่ามองตากันแล้วแบบเฮ้ยรู้ใจอ่ะรู้ว่าแบบชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้อะไรเงี้ยต้องเป็นคนที่คล้ายๆกันคนเหมือนกันที่จะแบบว่าอยู่กับคุณได้อะไรเงี้ยค่ะการแต่งตัวนะคะแล้วก็ความชอบสไตล์รสนิยมอะไรเงี้ยคือคนกองเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณอาจจะออกแนวมีเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบศิลปะอะไรอย่างงี้นิดนึงบางคนเป็นคนติสต์อะไรเงี้ยชอบงานฝีมือชอบงานศิลปะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะ คุณก็น่าจะเป็นคนที่เหมือนมีสไตล์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยอย่างเช่นในเรื่องของการแต่งตัวหรือความคิดอะไรเงี้ยความคิดวิเคราะห์อะไรแบบนี้ที่มันจะเป็นอะไรที่แหวกแนวค่ะที่แหวกแนวแล้วไม่เหมือนคนอื่นนะไม่เหมือนกับ คนทั่วๆไปที่ไม่สามารถลึกลับมาแล้วไม่เข้าใจความเป็นคุณนะคะคุณก็จะแบบว่าจะต้องหาคนที่เหมือนกันเหมือนกับคุณมีความคิดเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วมันจะมองไปในรูปแบบเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าคนที่อาจจะแบบบางคนไม่เข้าใจในตัวคุณงงว่าสิ่งที่คุณคิดคืออะไรสิ่งที่คุณทำคืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำให้ไปด้วยกันไม่ได้อะไรแบบเนี้ยบางคนก็จะไม่เข้าถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะแบบว่า เข้ากับคุณได้จะต้องเป็นคนที่เหมือนกันเลยมองตากันแล้วรู้ใจเลยนะคะนั่นแหละ แล้วก็จะต้องเป็นคนที่เหมือนไม่เพิ่มความเครียดมาให้คุณกว่าเดิมมันนึกออกว่าจะต้องเป็นคนที่เหมือนกับเวลาที่คุณเครียดแล้วเขาไม่ใส่ความเครียดเพิ่มลงไปแต่เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้คุณหายเครียดอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่กับเขาแล้วพูดง่ายๆคือคุณจะต้องรู้สึกมีความสุขอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะนะแล้วก็ต้องเป็นคนที่เหมือนคุณอาจจะชอบคนที่แบบเป็นคนมีความสามารถอะไรแบบนี้ได้พูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นดูเป็นคนมีเสน่ห์อะไรเงี้ยคุณอาจจะชอบแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะและเนี่ยแหละก็คือคนที่สามารถที่จะแบบเข้ากับคุณได้เนาะพอคบแล้วอาจจะทำให้ชีวิตเนี่ยนะคะพากันไป ด้วยดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3เลยค่ะป้าย มาจ้าสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะน้องแมวเหมียวเหมือนกล้องไม่โฟกัสเลย โอเคอะเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าน้องแมวเหมียวจะตอบเราว่าอะไรนะคะจะตอบคนที่เลือกกองนี้ว่าอย่างไรบ้างนะไปดูกันเลยสำหรับคนกองนี้แม่หมอมองว่าคุณน่าจะเหมาะกับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่คุณนะไม่เหมาะกับความสัมพันธ์เด็กๆหรือว่าความสัมพันธ์ที่แบบผิวเผินมาเล่นๆอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างใฝ่ฝันในเรื่องของการที่จะสร้างครอบครัวนะคะในเรื่องของจริงจังมองอนาคตร่วมกันเพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะต้องเหมาะกับคนที่มีนิสัยเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงเป็นคนที่แบบมองการไกลเป็นคนที่แบบว่าคบแล้วไม่ใช่มาเพื่อเล่นๆนะแต่แบบว่าคบแล้วจริงจังเลยมองอนาคตร่วมกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนกองเนี่ยคุณน่าจะเหมาะคนที่แบบว่าสุขุมอะไรอย่างเงี้ยต้องมีความมั่นคงทางจิตใจระดับหนึ่งเลยคือเป็นผู้นำสามารถนำพาคุณชีวิตคุณเนี่ยนะคะไปได้ดีนั่นเองค่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ต้องมาพร่ำเพรื่อหรือว่าปากหวานพูดบอกรักอะไรกันบ่อยๆหรอกแต่แบบว่าขอแค่ความมั่นคงในชีวิตของเราอะไรแบบนี้แค่นี้พอนะคะเพราะฉะนั้นคนกองนี้นะคะคนที่จะเหมาะคุณนะคะคือคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่คนที่แบบว่าวางแผนอนาคตร่วมกันคนที่มองในลักษณะเดียวกับคุณก็คือมองถึงอนาคตมองถึงเรื่องที่จะสร้างครอบครัวเป็นชาวต่างชาติได้เช่นกันนะคะสำหรับคนกองนี้นะ คุณจะคบหากับชาวต่างชาติก็ได้นะคะก็จะมีความที่เขาเรียกอะไรนิสัยแอบคล้ายกันอย่างเงี้ยมีมองอะไรที่แบบอาจจะเหมือนในมุมที่คุณมองอะไรแบบนี้สักหน่อยนะคะและนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณค่าคนที่เลือกกองที่3ค่ะ